สวัสดีค่ะ เจอ Khun Kai นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตที่นะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะโอเคนะ ลองมาดูนะคะ ที่ก็คือจะติดถนนสาธารณะตรงนี้เลย สาธารณะนะคะ 6 เมตรค่ะนะคะ ด้านนี้นะคะ เดินเข้ามาที่ที่เลยตอนนี้ มีคนจับจะมาทำเรื่อง นะ
กำลัง
วางมัดจำวันที่ 21 เนี้ยหนึ่งแปลงคือแปลงนี้นะคะดูนะ
จะวางมัดจำ
แปลงนี้จะมามีวางมัดจำวันที่ 21 นี้แล้วนะคะ เท่ากับว่าทั้งหมดมี 5 แปลงจะเหลืออยู่แค่ 4 แปลงแล้วนะคะ
สี่แปลงจ้า
นี่นะ แปลงนี้คือโดนวางมัดจำแน่ๆแน่ๆคาดว่าแน่นอนนะคะ
แน่นอน
ที่ว่าจะโดนนะคะ แต่จะฝั่งนี้จะติดถนน 6 เมตร แล้วตรงกลางก็จะเป็นถนน 6 เมตรนะคะ เท่ากับว่าเหลือ 4 แปลงที่เหลือ 4 แปลงที่เหลือก็จะเหลือฝั่งนี้
รีบหน่อยนะจ๊ะ
ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะ อีกหนึ่งแปลงที่ยังเหลืออยู่นะคะ ติดถนน2ด้านนะคะ ตรงนี้จะราคา2ไร่2ไร่กว่านะคะ ในราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นที่ 320,000 บาทนะคะ จะจบเลยนะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็จะเหลือแปลงต่อไป2ไร่แปลงนี้นะคะ เหลือทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่แค่4แปลงนะคะ ที่ดินใครที่กำลังหาที่จับจองนะคะ หาที่สำหรับปลูกบ้านนะคะ บ้านการเกษตร บ้านสวน หรือทำเป็นหอพักนักศึกษา เพราะว่าอยู่ใกล้มหาลัยนะคะยังไงติดต่อเข้ามานะ เพราะว่าตอนนี้ไก่ยังให้ส่วนลดพิเศษนะคะ 2,000 บาท เหลืออีก1แปลงเท่านั้นนะคะ เหลืออีก1แปลงเท่านั้นที่จะได้ส่วนลดนะคะ นะคะ ยังไงก็ต้องรีบติดต่อเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางเข้าอีกทีแล้วค่ะนะคะว่าเข้าจากถนนเส้นไหนมาเท่าไหร่นะคะ สำหรับการเดินทางนะ แค่เดินทางจากกรุงเทพมาถึงตรงจุดเนี้ยคือเพียงแค่ 140 กิโลเองนะคะ เข้ามาจากห่างจากตัวอำเภออู่ทองค่ะ เพียงแค่ 13 กิโล ห่างจากตัว ห้วยกระเจา 12 กิโลนะคะ ลูกค้า คือเข้ามาจากเนี้ยมาจากกรุงเทพนะ เข้ามาถนนเส้นอู่ทองบ่อพลอยเส้น 3342 นะคะ นี่จุดสังเกตคือมาจะมาเห็นทางมหาลัยเวสเทิร์นนะคะ แล้วสังเกตด้านซ้ายมือฝั่งนี้นะคะ จะมีป้ายโครงการเข้ามานะคะ เข้าเป็นถนนสาธารณะ 6 เมตรนะคะ จากจุดถนนเส้น 3342 นะคะ เข้าไปถึงที่เลยนะคะ เพียงแค่ 350 เมตรเท่านั้นก็จะถึงที่แล้วนะคะ ที่ดินดีมากนะคะ ลูกค้าอยู่นะดูนะสถานที่ห่างจากศูนย์ราชการเพียงแค่เดินทางเพียงแค่ 6 กิโลเองนะคะ ลูกค้านะคะ ยังไงก็ติดต่อกลับมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ